สวัสดีครับ วันนี้มาที่ ป่าพยุง ที่ผมผ่านไปผ่านมาที่แปลงป่าล้อมนา เป็น คนที่รู้จักกันนี่แหละนะครับเขาปลูกป่าพยุงไว้ ในที่ประมาณสัก ไม่ถึงไร่นะครับประมาณสัก สองงานนะครับสองงานนิดๆป่าพยุงตรงนี้เท่าที่ดูมาก็ อายุ ห้าปีนะครับห้าปี ปลูกเป็นแถวเป็นแนวดีเลยนะครับ ระยะห่างก็ ระหว่างต้นก็สองเมตรนะครับ ระหว่างแถวก็สองเมตร ปลูกสองคูณสองนะครับปลูกสองคูณสอง ก็มีบางต้นที่ ยังเล็กๆอยู่ แต่บางต้นก็ โตสมอายุของเขาก็คือ ห้าปีนะครับ ไม้พยุงถ้าเรา หลับตาดูไปสัก ยี่สิบสามสิบ ปีข้างหน้า ถ้าราคาเหมือนกับปัจจุบันนี้นะครับ ราคาไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับไม้พยุงเป็นไม้เนื้อแข็งเป็นไม้เนื้อสวย เป็นไม้มงคล เป็นไม้ เศรษฐกิจที่นิยม โดยเฉพาะประเทศจีน จะรับซื้อไม้พยุง โดยเฉพาะไม้พยุงไทยนะครับอย่างนี้นะครับเป็นไม้พยุงไทย ลักษณะพิเศษของต้นพยุงก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ถึงแม้ว่าจะปลูกทีๆลำต้นไม่ค่อยตรงหรอกนะครับ ผ่านมาหลายรอบแล้วนะครับผ่านมาหลายรอบแล้ว ชื่นชมนะครับเห็นแล้วว่า เป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่ง ปลูกต้นพยุงล้วนๆนะครับ ส่วนถัดลงไปข้างล่างโน้นก็เป็น แปลงของ ยางพารานะครับของ เจ้าเดียวกันนี่แหละนะครับแต่ช่วงข้างบนนี้ พื้นที่ดินตรงนี้ก็ เป็นดินแข็งๆนะครับดินไม่ไม่สวยนะครับ ข้างบนเขาก็ ขุดบ่อเลี้ยงป่าแล้วก็ปลูกต้นยูคาไว้นะครับ แต่ถัดลงมานี้ พื้นที่ก็เป็นพื้นที่ดินแข็งๆนะครับแข็งๆทำการเกษตรอย่างอื่นก็คงจะ ไม่ได้ดีนะครับเขาก็เลยปลูกไม้พยุง ในแปลงไม้พยุงก็ยังมีต้นยางนาอยู่ด้วยนะครับ ที่แทรกเข้ามาก็มีต้นยางนา เท่าที่ ดูดูอยู่ก็ แปดต้น เก้าต้น สิบต้นนะครับ สิบต้นสิบเอ็ดสิบสองต้นนะครับต้นพยุง ในเนื้อที่ประมาณ สองงานกว่าสองงานนิดๆปลูกไม้พยุงล้วนๆก็ว่าได้เลยนะครับในระยะสองคูณสอง บางต้นก็ ตรงดีอย่างนี้นะครับตรงดีเลยนะครับต้นนี้ ลักษณะสวยงามเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆก็ถ้าได้อายุมันก็ขอให้เป็นแก่นนะครับ ขอให้เป็นแก่นออกสีดำๆแดงๆนั่นแหละนะครับ เป็นที่ต้องการของ พ่อค้านะ แต่ถ้าไม่ได้ เอาไปขายอนุรักษ์ไว้ก็เป็นพื้นที่สีเขียวให้กับโลก เป็นพื้นที่ที่ สร้าง ความเขียวขจี สร้างความสมดุลให้กับโลกด้วยการปลูกป่า โอ้มุมนี้ โตๆเลยนะครับ พยุงอายุห้าปี ด้านข้างล่างนี้พื้นที่ดินต่ำๆลงไปที่เขาปลูก ยางพารานะครับถ้าต่ำจริงๆเขาก็ทำแปลงนานะครับ สูงขึ้นมาอีกหน่อยก็ปลูกยางพารา สูงมากๆก็ปลูกต้นพยุง สูงมากๆเลยก็ ขุดบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกต้นยูคาลิปตัส พื้นที่สามระดับเลยนะครับของแปลงป่าเจ้านี้นะครับ ต้น โตๆเลยนะครับ ต้นนี้โตเลยนะครับ ถือว่าเป็นโตในระดับต้นๆของพยุงห้าปีของแปลงนี้เลยนะครับ ช่วงข้างล่างนี้ก็มีโตๆอยู่หลายต้นนะครับ ความสูงก็ได้ระดับเลยนะครับได้ระดับเลย ก็ทำแปลงอย่างนี้เอาไว้ พักผ่อนเอาไว้ดู ก็มีความสุขนะครับถ้ามีแปลงอย่างนี้เป็นของตัวเอง ชื่นชมคนที่เป็นเจ้าของเลยนะครับ มาดูลักษณะพิเศษของต้นพยุงนอกจากเขาจะไม่ค่อยตรงแล้ว เขา จะมีแมลง มีแมลงชอบเจาะอย่างนี้เลยนะครับ ที่แปลงป่าล้อมนาของผมแปลง หลายต้นเลยนะครับเจาะอย่างนี้ เจาะเยอะมากๆถึงขนาดที่ว่ากิ่งหักโคลนหักเลยก็มีนะครับ แต่แปลงนี้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เขาก็คงจะ เลือกไม่ถูกเลยนะครับเพราะว่ามันเยอะเกินนะครับมันเยอะเกิน ไม่ต่ำกว่าร้อยต้นเลยนะครับ ในระยะสองคูณสอง ต้นนี้เป็นต้นประดู่นะต้นประดู่ ต้นประดู่เห็นเยอะต้นเดียวต้นนี้นะครับ ตรงดีเลยนะครับ ส่วน ที่เห็นข้างหน้าคือต้นพยุงล้วนๆอายุห้าปี ไม้เศรษฐกิจชั้นยอด ใครมีพื้นที่ที่ ดินไม่สวยดินแข็งๆดินกระด้าง ดินปนหินดินแดงๆเป็นดาน ทำปลูกมันปลูกอ้อยปลูกอะไรไม่สวยก็ ลองลองมาทำเหมือนกับแปลงของเจ้านี้ดูนะครับ ปลูกต้นพยุง รับรองว่า เราทำเกษตรอย่างอื่นในพื้นที่ที่ ประมาณสักงานสองงานอย่างนี้นะครับ สิบปียี่สิบปี ต่อกันก็คงจะ ได้ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าปลูกพยุงไว้อย่างนี้นะครับสามสิบปีนี้ มาดูเลยนะครับ เหมือนกับปลูก อ้อย ปลูกมันเป็นร้อยๆไร่เลยนะครับ เป็นการ ทำการเกษตรที่ชาญฉลาดเลยนะครับ พื้นที่ที่ ไม่สวยเป็นดินเป็นดานเป็นพื้นที่แข็งๆปนหิน ปลูกอะไรไม่ขึ้นก็เอามาปลูกต้นพยุง เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลก สร้างความสมดุลให้กับโลกด้วยการปลูกป่าด้วยการสร้างป่า แต่เป็นป่าเศรษฐกิจชั้นยอด ถือว่าเป็นป่าเศรษฐกิจอันดับต้นๆเลยนะครับไม้พยุง เห็นแล้ว น่าชื่นชม น่าเอาเป็นตัวอย่าง ไม้พยุงไทยนะครับแปลงนี้ ผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วนะครับ ว่าจะเข้ามา ดู วันนี้ได้โอกาสดีๆนะครับ ไปที่แปลงป่าล้อมนาขากลับมาก็ ยังไม่ค่ำนะครับยังไม่ค่ำ ช่วงสี่โมงห้าโมง สี่โมงกว่าๆนะก็เลยแวะมาดู ต้นพยุงไทยแปลงเล็กๆแต่เป็นต้นพยุงล้วนๆเลยก็ว่าได้เลยนะครับ ที่ปลูกในระยะ สองคูณสอง ดูแล้วน่าชื่นใจนะครับ รักป่ารักพื้นที่สีเขียวชอบต้นไม้ มาปลูกป่าด้วยกันเยอะๆนะครับเหมือนกับ เจ้าของแปลงพยุงแปลงนี้ ครับผม